โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมทุกอย่างกำลังจะตก part ที่สองนะครับ เราไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย สร้างอันนี้ใช่ไหมไอ้แลบใช่ไหมเดี๋ยวเรา search กันหน่อยนะครับ เรามาถึงไอ้แลบนี้แล้วเนาะว่าเราจะ search อะไรบ้างนะครับเมื่อกี้เราตอนนั้นเรา search อะไรไปแล้วนะ เรา search woodcutter อ่าเราอาจจะต้องใช้นะครับ ตอนนั้นที่ผมสุไออ่า search ไป อันนี้มันมีอะไรบ้างโหจริงๆผมต้องรอน้ำน้ำลงว่ะ ไม่งั้นมันทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้น้ำมันขึ้น แล้วพายุก็เข้า Report view have to share their supply โอเค เอาวิวสบายไปแล้วกัน มาเพื่อน <coughs> เราได้คนมาเพิ่มนะครับสี่คนนะครับผม เราต้องต้องสร้างบ้านเพิ่มให้เขา บ้านเราตรงไหนดี อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยมีเศษขยะลอยขึ้นมา แต่เราเอาไม่ได้ เราน่าเดี๋ยวต่อไปเราน่าจะ search เรือนะครับ เกี่ยวกับพวกเรือพวกประมงอะไรพวกเนี้ย อันนี้เหมือนทำเรือจากขยะจากเศษขยะ อันนี้เหมือนจะได้เบ็ดตกปลานะครับ เหมือนได้เรือเหมือนได้ได้ได้เรือแบบตกปลา อันนึงเหมือนจะเป็นเรือแบบเอาขยะ เก็บขยะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ search เรือกันนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแย่เรื่องอาหาร ถ้ามันเสริมแพมันเสริมได้ไหมผมคิดว่าในอนาคตมันน่าจะ ถ้ามันมี metal เนี่ย ผมว่าในอนาคตมันน่าจะทำไอเนี้ยให้เป็นพวกหินเหล็ก หรือไม่ก็พวกหินได้แหละ อุ๊ยเอากดผิดเลย โอ้ น้ำมันจะขึ้นอีกแล้วอะ นี่น้ำกำลังลงนะครับ ตอนนี้น้ำมันกำลังจะลง แต่อีกไม่กี่ชั่วโมง น้ำก็จะขึ้นนะผมเร่ง speed ให้เขาหน่อย เอ่อ ผมอยากได้ไม้อะ ตอนนี้คือเราเราเราทำได้หน้าที่เดียวเลยนะ คือขยะ นะครับ รอน้ำลงอย่างเดียว นี่รอน้ำมันลงหุ้ยน้ำลงแล้วน้ำลงแล้วน้ำลงแล้ว โอเคน้ำลงแล้ว นี่ขยะเราต้องได้ เราต้องเอา นะครับ ขยะเราต้องเอา ไม้เราก็ต้องใช้ ไม้ไปเลยไปเลย ไม้มีหนึ่งร้อยชิ้น โอเค ขยะมีห้าสิบชิ้นอันนี้ ตอนนี้เก็บทรัพยากรให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อันนี้เราลงได้ไหมลงได้ มาเก็บได้ อ่า เราเก็บตรงนี้ได้ไหม Engineer Seller โอเค เอาเอานี้ โอ้ search โอเค ตอนนี้เราน่าจะ search เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเราจะได้ เอ้ย เอาตอนแรกเรา search นี้เหรอ เอ้าคือเรา search โอเค ต่อไปเราขอผมขออันนี้เลยนะกันนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ เก็บขยะ เพราะว่าตอนนี้มันสำคัญมากเลย เอ้าเมื่อกี้ผม search อันนั้นเหรอวะ เออสะพาน ผมต้องการบันไดให้เขาขึ้นไป ขึ้นอีกไหม ไม้หมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอก่อน เราเพราะว่า ต้องการไม้ อันนี้เขาไว้ๆอะไรกัน
Yes.
อ๋อ ไปเอาไม้ไม่ได้เหรอ เหมือนลงไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ ก็ได้นี่ ก็ลงเอาได้นี่ทำไมลงไปเอาไม่ได้วะ โอ้ยไม้ตรงนี้ข้างๆมันก็ได้นี่ใช่ไหม เอาได้เอาได้มันอยู่มุมแบบอันนี้เลยเอ้ยน้ำมันจะขึ้นแล้วซึ่งข้างล่างมันจะ มันจะเริ่มเก็บไอ้นี่กันไม่ได้แล้วนะตอนนี้ต้องรีบเอาแล้วพอน้ำขึ้นเนี่ยเราจะเก็บข้างล่างไม่ได้แล้วนะครับ ข้างบน ผมต้องรอให้เขาทำอันนี้ข้างล่างให้เสร็จ เคลียร์ข้างล่างให้เสร็จไอ้ตรงเนี้ยมันลงไปไม่ได้ไงไม้ตรงเนี้ยแต่ไม่เป็นไรข้างบนมันมีไม้อยู่เอ้ยตรงนี้ก็มีไม้ อ๋อติดไม้ตรงนี้เหรอไม่น่าใช่ อ๋อตอนนี้เราได้นี่แล้วคืออะไรเอ่ยมันคือแบบที่ปลูกผักหรืออะไรอ๋อมันคือหลังคาเอามาตอนนี้ทำไมเนี่ย ยังไม่อยากได้หลังคาเพื่อน เพื่อ คุณภาพชีวิตของหมู่บ้านเรา อ่ะ โอเคบโล ผมอาจจะอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมได้นิดนึงอะไรที่รู้มันก็แบบพอไปถูๆไถๆได้ เฮ้ยอะไร research สำเร็จแล้ววู้ อันนี้คือผมอันนี้ได้ยัง ยังไม่มีเรือเอาเรือจากไหนอะ เฮ้ยทาสีได้ด้วย สังกะสี เราเป็นสังกะสีไปก่อนนะ เราเสียอะไรไม่ได้เออสังกะสีนะ <laughs> ไม่น่าเสียเนาะ สังกะสีไปก่อนนะเพื่อน โอเค เฮ้ยน้ำขึ้นแล้วขึ้นมาขึ้นมา อยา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  น้ำขึ้นแล้ว โอ้ยตรงนี้มันปลอดภัยไหมนะผมกลัวน้ำมันขึ้นมันแบบถมบ้านอะ ถล่มบ้านแบบเละเลย Wood Catcher เอ่อผมจะไว้ตรงไหนดีเอ่ยตรงนี้มันก็บัง อุ้ยถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคตรงนี้ก็ได้ตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับเรารอที่จะ เราเร่งเวลาเลยก็ได้ ให้เขาได้นอนพักกันก่อนเพราะมันกลางคืนละโอ้ยเราได้นี่แล้วด็อก ยังไงดินไหนยังไงดินไหน เลียเลียเลีย โอ้มันสร้างอันนี้ได้เนาะ ผมย้ายบ้านให้เขาได้ไหมเนี่ยคือผมอะผมไม่ได้กลัวอะไรเลยคือผมกลัวว่าการสร้างฐานของผมอะมันจะไปทำให้ในอนาคตอะฐานมันจมถ้าเราใช้ไม้ในการสร้างฐานอะ ผมกลัวแค่นี้เลย โอเคประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้น้ำลงแล้วน้ำลงแล้วอุ้ยอะไรอะ เมทัลอู้เหล็กจริงๆมันคือเหล็กอยู่แล้วแหละคอนเทนเนอร์มาขนาดเนี้ยมันคงไม่เป็นไม้หรอก <laughs> อ๋อไม่มีสะพานในการเข้าเข้าไปหรอเอ้าอ๋อ ผมต้องย้ายทางขึ้นอันนี้ใหม่ ผมไปทำบังเขาไว้เขาเข้าไปไม่ได้ ถามจริง พีซเฮล เราจะได้ถ้าเราติ๊กอันนี้เราจะได้คนมาเพิ่มอีกสองคน เรืออีกหนึ่งลำ เราจะได้ทั้ง engineer นะครับหนึ่งแล้วก็ sailor อีกหนึ่งแล้วก็ worker คนทำงานอีกหนึ่ง นะครับ ถ้าเนี้ย เราจะได้สองคน ซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรมาด้วย ถ้าเอาอันนี้เราจะได้สาได้สามอย่างแต่ เออเราจะได้เออนั่นแหละสามอย่างแต่เราจะไม่ได้อินเนี่ย influence ซึ่งอันนี้มันน่าจะคุ้มค่ากว่าซึ่งอาหารเราไม่ยอมเสียแน่นอนตอนนี้อาหารมันน้อยมาก ผมคิดว่าในอนาคตผมจะย้ายบ้านพวกนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับให้ไปอยู่อีกที่หนึ่ง โอ้ไปเรือไปเลย เรามีงานให้นายแล้วนะเรือ เอ้ยน้ำมันขึ้นยาวเลยนะเนี่ยน้ำมันไม่ลงเลย ข้างในบ้านนี้มันเก็บไม่ได้อยู่แล้ว Electric Junk กัปตัน the sea level is falling น้ำกำลังลง ได้เลยลูกน้อง สร้าง Electric Junk จังคือไหนวะ Boiler ฮะฮิอะไรมัน มีอันนี้ด้วย อะไรเส้นตรงเนี่ยอันนี้คือเราสร้างได้แหละ นี่เหรออ๋อ เดี๋ยวเรา search นี้แล้วกัน search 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 เรา search อันนี้แล้วกัน อาหารจะไม่มีแล้วเนี่ยทำอะไรอ่ะ น้ำก็จะขึ้นใช่ไหมอ๋อรอน้ำลงน้ำลงโอเคน้ำลงอีกเหรอ ลงแล้วลงอีกโห แปลว่าเราจะเจอ สิ่งที่เรียกว่า ของใช่ไหมทรัพยากรแบบมหาศาล ผมมัน search นานมากเลยผมอยากได้ food มากตอนนี้ โอ้ยคนงานมาแต่อาหารชิบหายแล้ว คนมาเพิ่ม โอ้ยถ้าเราเอานี้เราจะ ได้อาหารเพิ่ม ได้เศษขยะและได้น้ำ เอ้ยเราจะบอกเขาว่ายังไงดีคนเราอยากได้ไหมตอนนี้ อยากจะช่วยเหลือเหมือนกันนะ คนก็อยากช่วยประชากรก็อยากได้ อาหารก็อยากได้ซึ่งถ้าเขามาเนี่ยอาหารเราจะยิ่งหนักเข้าไป แต่ตอนนี้เราต้องการอาหารแต่อาหารมันกำลัง search อยู่ซึ่งอีกไม่นานนั้นเราได้ ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วบ้านยังไงดีถ้าเราสร้างบ้านตรงนี้เนี่ยน้ำขึ้นแน่นอน ตายแน่นอนตอนนี้บ้านของเรามันโอเคแหละแต่ พื้นที่เรามันไม่มีขนาดนั้น มันจะไม่หล่นไม่แตกไม่อะไรใช่ไหม โอเค มันเปลืองมากนะในการใช้เศษขยะเพราะเศษขยะมันต้องใช้ในการ research อะ เฮ้ย
Yes.
อะไร ข้างล่างเหรอ ข้างล่างเอาไม่ได้ อ๋อโอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องทำ อันนี้ไม่มีสะพานมาวัดสะพานมา สะพานมาจากไหนอะ เฮ้ย อ๋อต้องน้ำขึ้นเหรอ ชิบหายแล้ว ต้องรอน้ำขึ้น ไม่เป็นไรวันเดียวนอนในเรือได้ไหม <laughs> เฮ้ยทำไมต้องการอะไรกันเยอะจังเลย แต่จะไม่ โอเค ตอนนี้คือ โอเคแล้วเนาะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เขาเข้ามาไม่ได้เหรอ อ๋อ บ้าน <laughs> กูก็มองหาไปเถอะ บ้าน บ้านมันปิด <laughs> เขาว่าอยู่มันทำไมมันโวยวายอะไรวะ อยากจะเบิร์ดกระโหลกตัวเองจริง บ้านแม่งบังอยู่ โอเค เราขยายพื้นที่หน่อย นะครับ มันได้อีก ได้อีกช่องหนึ่งเฮ้ย ได้อาหารแล้ว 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 ต้องการมาเยอะมากๆ แต่ ไอเนี้ยจะขึ้นยังไง ผม จะช่วยเขายังไงดี แลบเนี่ยมันใหญ่มากเลย ผมน่าจะต้องย้ายแลบกันหน่อยละ อ๋อ ตรงนี้แล้วกัน ข้างๆเรือ น่าจะโอเค ที่ผมต้องการคน สะพานวัดแต่สะพานอีกแล้ว เราทำต่ำไปเอาทำต่ำไปจริงด้วย นี่ไง โอ้โห นี่ <laughs> ได้ปลาเลย เกี่ยวได้ปลาเรื่อยๆ <laughs> ปลาเนี่ยต้องเอาเยอะหน่อย มีเงินไม่ได้ ต้องการไม้อีกยี่สิบโอ้มันต้องใช้ไม้ยี่สิบเลยเนาะ นี่ไง มาแล้ว ปลามันไม่ขึ้นเลย มันคลื่น คลื่นมันหนักมาก แล้วตอนเนี้ย ผมต้องให้เขานอนเร่งเวลานะครับ ในวันที่เก้าได้เลยโอ้ยอาหารมันลงเรื่อยๆเลย แย่แย่ละ แย่ละ แย่มากตอนนี้ ปลามันทำไม่ทันอ่ะ จริงๆ คนเรายิ่งเยอะอาหารยิ่งเสบียงมันยิ่ง ไม่พอ ตอนนี้เช้าวันที่เก้าแล้วนะครับ อาหารหมด โอเค เราต้องไปให้เรือมันจัดการอาหาร ไม่งั้นไม่ได้ละ เร่งเวลาเลยครับ ตอนนี้ อาหารที่ต้องมีตอนนี้ต้องทำให้ได้เกี่ยวกับอาหารทั้งหมดนะครับ เหล็กพวกพวกเหล็กพวกไม้ไม่เป็นไร อาหารต้องมาก่อน โอเค อาหาร ปลาเนี่ยสองร้อยว้าว แล้วก็ตอนนี้น้ำมันกำลังอยู่ในช่วงพอดีใช่ไหม อาหารตอนนี้กำลังมาเรื่อยๆนะ มาเรื่อยๆ มาเรียงๆ ให้เขาเคลียร์อาหารตรงนี้ก่อน แล้วผมจะยกเลิกครับ ตอนนี้คือต้องใช้เรือทุกอย่าง ทุกอย่างต้องเป็นเป็นเรือทั้งหมด เพราะน้ำมันจะขึ้นอีกแล้ว วันที่สิบแล้วนะครับผม เดี๋ยว เราจะจบกันที่วันนี้ นะครับ ถ้าคนเข้านอนเมื่อไหร่เราจบเป็นคลิปกันที่วันนี้แล้วกัน เพราะว่าเราอัดกันมานานพอสมควร ทำ อ้าว ขึ้นไม่ได้เหรอ ไม่มีไม้ อันนี้มันเปลืองไม้เหมือนกันเลยเนี่ยเอามาทำอะไรวะผมลบอันนี้ก่อนแล้วกัน ไม้มันเปลืองมากเลยเอามาทำไปเนี่ย คืออะไรอะนะเครื่องดื่ม หรอ คิดว่าน่าจะใช่ ว่าแต่น้ำมันขึ้นแล้วไม่มีอาหาร แย่นะครับ อาหารกำลังลดแต่ว่าโอเคละคือมันมันมันโอเคตรงที่อาหารมันไม่ลงไปมากกว่านี้ละ แต่อีกอนาคตอีกไม่แน่เหมือนกัน เศษขยะมันก็ไม่มี มาตอนนี้เรามีแค่สองซึ่งถ้าเราเอาต่อบันไดลงมาเนี่ยต่อได้ ต่อได้แน่นอน แต่ว่าไม้เนี่ยเราไม่มีเนี่ยสิ แน่นอนพักกันหมดแล้ว โอเคครับตอนนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ เดี๋ยวเราพักกันที่ตรงอาหารขาดแคลน <laughs> นะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะเคลียร์เรื่องอาหาร แล้วก็จะเคลียร์เรื่องภารกิจ กันนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ